สวัสดีครับ วันอังคารเราก็มาพบกับรายการ Savoir du mardi นะครับ เป็นรายการที่จะรวบรวมเกร็ดความรู้ เกี่ยวกับ ดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาศาสตร์มาให้ฟังกันนะครับ ฟังกันเพลินๆ สบายๆ อย่าคิดมากครับ อาทิตย์นี้เราก็จะมารู้จักกับ Charles Messier นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ที่ สร้างแคตตาล็อก วัตถุฟ้าห้วงลึก เพราะความขัดใจ สำหรับเมสเยนะครับ ผู้ให้กำเนิดแคตตาล็อกวัตถุท้องฟ้าของเมสเยทั้ง110 ชิ้นนะครับ ในช่วงชีวิตของเขานะครับ ก็ จะตีพิมพ์มาทั้งหมด 103 ชิ้นนะครับแล้วก็มีส่วนขยายอีก 7 ชิ้น โดยที่เมสเย่เนี่ยนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างไอ้เจ้าแคตตาล็อกนี้เลย แต่ว่า ด้วยความที่ตัวเองพลาดตอนล่าดาวหางฮันเล่นะครับเขาตอนนั้นเรียกว่าการล่าดาวหางการตามล่าดาวหางนะครับ ก็คือ คล้ายๆกับสมัยนี้แหละมั้งก็คือ ใครที่สามารถหาอะไรได้ก่อน ก็จะได้รับชื่อเสียงไปนะครับ ก็เนื่องจากว่าพอมีการคำนวณว่า ดาวหางฮันเล่ณเวลานั้นนะครับณเวลาของเมสเย่เนี่ย ก็จะอยู่ในดาวราศีพฤษภ ก็ทำให้เขาค้น เอากล้องโทรทัศน์ แบบหักเหแสงนะครับขนาด 4 นิ้ว นะครับประมาณ100 มิลนะครับซึ่งก็สมัย200 กว่าปีที่แล้วก็คงยัง ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีนักนะครับถึงแม้ว่า ในระยะแรกนะครับเมสเย่ก็ใช้กล้องธรรมดา เลนส์ก็เป็นเลนส์แบบแว่นขยายของเรานี่แหละครับ หลังจากนั้น ช่วงปลายๆช่วงท้ายๆของยุคเมสเย่แล้วนะครับถึงจะมีเลนส์อะโครมาติกต่อ นะครับก็หลังจากที่เขา พยายามค้นหาดาวหางแข่งกันหาดาวหางนะครับสมัยนั้นเรียกว่าการตามล่าหาดาวหางนะครับ เมื่อมีการทำนายคำนวณกันแล้วก็บอกว่าดาวหางฮันเล่นะเวลานั้นเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มดาววัวหรือดาวราศีพฤษภ แต่ว่า ทำให้เมสเย่เนี่ยก็ส่องกล้องไปยังกลุ่มดาวราศีพฤษภเพื่อทำการหาดาวหางฮันเล่แต่ว่า ก็ไม่เจอนะครับแต่ก็ไปเจอกับ อะไรอะเนบิวลาปูนะครับถ้าไปดูแล้วก็ มันปูตรงไหนนะครับแต่ว่าณเวลานั้นนะภาพณเวลานั้นนะมันก็คล้ายๆกับแพลงก์ตอนปูจริงๆนั่นแหละแพลงก์ตอนกุ้งปูจริงๆนั่นแหละแต่ว่าถ้ามาดูสมัยนี้เนี่ย แล้วมันปูตรงไหน นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าวัตถุเมเซียหรือว่าวัตถุอวกาศห้วงลึกเนี่ย คุณจะไม่เห็นสีสัน นะครับเห็นเป็นแค่แสงขาวๆนะครับอันนี้ ส่องดูแล้วนะครับเคยส่องดูแล้วด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาด70 มิล ซึ่ง แม้ว่าเป็นวัตถุที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเนบิวลานายพรานนะครับ ที่เขาส่องกันแล้วก็เห็นเป็นสีสันนั่นนะครับ พอส่องดูด้วยตาเปล่าจริงๆนะครับ กล้องขนาดเล็กเนี่ยก็เป็นแค่ฝ้าขาวๆเท่านั้นนะครับ ไม่ต่างกับตาเปล่าสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่า เห็นชัดขึ้นนะครับ ก็ M42 นะครับ ตัวนี้ วัตถุอวกาศของเมสเซียร์เลขที่ 42 แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เคยสังเกตก็คือ M31 นะครับ หรือว่า Galaxy Andromeda ซึ่ง Galaxy Andromeda เนี่ยเมื่อก่อนเรียกว่า Nebula นะครับ Nebula Andromeda เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็คือเขาจะสังเกตเห็นเป็นแค่แสงบางๆนะครับ เมื่อเป็นแสงบางๆก็ แต่ว่ายังไม่มีการวัดว่า เอ๊ะอยู่ในระบบกาแล็กซี่เราหรือเปล่านะครับ ก็เลยเรียกว่า Nebula Andromeda เพราะว่าอยู่ในกลุ่มดาว Andromeda นะครับ ในวัฒนธรรมปัจจุบันร่วมสมัยก็คือ Nebula Chain ของชุนนั่นแหละนะครับ ก็มาจาก Nebula ตัวนี้อ่ะต่อนะครับเมซิเย่ก็คือ เนื่องจากว่าพอ เมซิเย่พลาดนะครับ ที่ไม่สามารถหาดาวหางฮัลเล่ได้ก่อนใครเพื่อน นะครับ ก็มีวัตถุอวกาศพวกนี้แหละนะครับ ที่คอยกวนใจบางทีก็นะ ก็เลยทำการ จะบอกว่าไงเดียก็เลยทำการรวบรวมขึ้นมานะครับ แต่ว่า เมเซียไม่ได้รวบรวมเองทั้งหมดนะครับ บางทีก็ค้นพบโดยคนอื่น แล้วก็ เมเซียก็เอามา จัดลำดับไว้ด้วยกันนะครับเดี๋ยว ในรายละเอียดค่อยไปคุยกันเรื่องวัตถุเมเซียนะครับ อันนี้เรามาพูดถึงเมเซียก่อนนะครับ เมเซียเนี่ยก็คือหลังจากที่เขาพลาดการค้นพบ ดาวหางฮัลเล่เรียบร้อยไปแล้วก็ทำการรวบรวมนะครับ วัตถุท้องฟ้าที่ อาจจะทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นดาวหางทั้งหมดไว้ด้วยกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า เขา ส่องท้องฟ้าด้านเหนือที่ปารีสนะครับ ก็ ปารีสก็จะอยู่บนรุ้งเหนือที่ประมาณ 40 กว่าองศานะครับ เพราะฉะนั้น ทางใต้เขาก็จะเห็นได้ที่ ประมาณ 42 องศานะครับ เขาจะเห็นได้ประมาณนั้น เขาจะเห็นได้ไม่ใต้ลงไปกว่าเส้น 42 องศานะครับ เพราะฉะนั้น วัตถุที่อยู่ใต้สุดที่เขาจะมองเห็นได้ก็คือ M7 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ วัตถุเมเซีย M7 เนี่ยก็คือประมาณ 37 องศาใต้นะครับ ก็อันนี้ เมเซียนะครับ นักล่าดาวหางผู้สร้าง แคตตาล็อกวัตถุท้องฟ้า ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ